สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคนนี่พี่ก็ เลย พามาดูอะไรเพราะพี่คิดว่าพี่จะไม่เอาเข้าบ้านแล้วค่ะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยหนาวแล้วเนาะแต่พี่ก็เอาอันนี้ช่วยช่วยปิดไว้ค่ะทุกคนหันไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนพี่จะเอาไอ้ถุงที่พี่เก็บเมื่อหลายวันก่อนเนาะพี่ว่าพี่จะเอาออกมาไอ้ ครอบ ครอบไอ้ไอ้ผักของเราเนาะข้างนอกไอ้ที่อยู่ข้างนอกนะทุกคนเผื่อว่ามันจะช่วยเก็บความร้อนอันนี้พี่ก็จะครอบทีหลังหรือไม่ก็ไม่ครอบแต่พี่กลัวว่ากลางคืนจะหนาวจัดพี่ก็เลยจะครอบด้วยค่ะทุกคนเนี่ยพี่ขี้เกียจเอาเข้าเข้าออกออกแล้วเพราะว่าพี่คิดว่าไอ้จะไม่หนาวแล้วเนาะทุกคนเนาะพี่ว่าไม่หนาวแล้วไปดูฝั่งนั้นกันด้วยค่ะเนี่ยตรงนี้ก็แดดก็กำลังไปพี่ก็ยังไม่ครอบค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะเอานี่ด้วยค่ะนี่คือนี่ก็คือนี่นะคะต้นมะม่วงของประเทศนี้ค่ะเขาเรียกอะไรนะมะม่วงโชคอนันต์ค่ะทุกคน เนี่ยพี่ก็เพาะเนาะแต่ว่าจะรอดให้หรือเปล่าพี่ก็เพิ่งจะเอาออกมาแล้วพี่ก็จะเอาอันนี้ครอบด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวรอให้แดดออกก่อนเออแดดลงก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะเอาอันนี้ครอบค่ะ แล้วจะได้ช่วยเพราะว่าไม่อยากจะเอาเข้าเอาออกนะอันแต่อันนี้ก็ยกเข้าออกได้นี่พวกดอกไม้นี่ก็ยกเข้าออกได้เพราะว่าไอเราค่อยๆเดิน รากเขาจะไม่สะเทือนค่ะแต่ว่าใบต้นมะขามนี่ถ้าเราเราลากไปเพราะพี่ใส่ดินหนามากเอ้ยแน่นมากและเป็นดินหินด้วยก็จะหนักเวลาเราลากเข้าไปก็จะสะเทือนเนาะทุกคนพี่กลัวว่าถ้าสะเทือนบ่อยๆนี่รากเขาก็จะไอ้ไม่ติดเนาะไม่ติดดีพี่ก็เลย ว่าจะไม่ยกขึ้นไม่ยกเข้าบ้านแล้วเพราะว่าเห็นว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีลมหรือว่าไม่มีหมอกหรือว่าไม่มีไอ้เมฆนี่ก็คือแดดก็จะออกมาเขาก็จะได้รับเต็มๆพี่ก็เก็บใบตำน้ำพริกทุกทุกครั้งเลยนะคะทุกคนถ้าออกดอกเอ้ยออกยอดมานี่ก็เริ่มออกมาแล้วค่ะเพราะว่านี่พี่ก็เพิ่งตัดไปเนาะนี่เห็นไหมพี่ก็เพิ่งตัดไป ตำน้ำพริกเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็หลายปีแล้วนะคะนี่ตั้งแต่พศสองพันสิบสองนะคะได้แค่นี้ คิดดูที่ว่ากี่ปีแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนเรื่องดีดีสาระดีดีจากเดนมาร์กเดี๋ยวพี่จะเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะแล้วก็จะให้ทุกคนดูภาพบ้างเวลาเวลาพี่มีภาพเนาะถ้าไม่มีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะช่วยเข้ามาดูคลิปพี่ให้ถึงสามนาทีก็ยังดีค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบาย